มาแล้วครับน้าแมวหวานเจี๊ยบ เมื่อวานนี้ฮะหกคู่ที่ให้ไปนะฮะ ทั้งบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็บอลลีกอื่นๆนะฮะปรากฏว่าเข้าทั้งหกคู่เลยนะฮะแถวบ้านเขาเรียกว่าชวน <laughs> วันนี้ฮะก็มาลุยกันต่อนะฮะพรีเมียร์ลีกเนี่ยน้าแมวมองไปที่สี่คู่นะฮะ อืมเลือกมาให้สี่คู่จากที่แข่งขันในวันนี้ห้าคู่นะบวกด้วยบอลกัสโซ เกาโชเซล่าอิตาลีอีกสองคู่นะฮะบอกเลยครับว่าน้าแมวส่องกล้องมาแล้ว <laughs> อาคู่แรกนะก็เป็นคู่เอกของวันนี้เลยนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสี่ทุ่มครึ่งนะฮะศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ ลิเวอร์พูลอยู่ที่สิบเอ็ดนะฮะชนะสองเสมอสี่แพ้สองยิงไปยี่สิบเสียสิบสอง หลังจากที่พวกเขาแพ้อาร์เซนอลนะฮะสองประตูต่อสามฮะก็ไประเบิดถังขี้ใส่เรนเจอร์สเจ็ดประตูต่อหนึ่งเลยครับแม้ว่ายังเจ็บเยอะนะฮะและลุ้นความฟิตของนักเตะหลายคนแต่ว่า การออกมาในแนวรุกนี่ก็ยังถือว่าน่ากลัวนะทั้งฟีมิโน่นูนเยสซาร่าโชต้าพวกนี้นะฮะ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโหดระดับไหนเรารู้กันอยู่นะฮะพวกเขาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หกสาม ชนะโคเปนเฮเกน ห้าศูนย์ ชนะเซาท์ สี่ศูนย์ วันที่เสมอโคเปนเฮเกน ศูนย์ศูนย์ ที่เดนมาร์กนั้นก็ ให้มองข้ามไปนะ วันนั้นโดนไล่ออกเหลือสิบตัวด้วยครับฮาแลนด์ในวันนั้นก็ถูกเก็บตัวเพื่อที่จะมายิงในวันนี้ นะฮะก็บวกด้วยโฟเดนเดอร์บอยกีลิชแต่ในแมวเห็นว่ามีอยู่หลายเกมเหมือนกันนะฮะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กะกะอ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ ไปเสมอวิลล่าเสมอนิวคาสเซิลนะฮะหรือแม้แต่การเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยแหละฮะในคอมมูนิตี้ชิลด์ ก็ น้าแมวจึงแนะนำว่า ให้ลองลิเวอร์พูลได้ครับแต่ว่าก็ลองแบบเบาๆนะที่ชอบมากกว่าครับคือสกอร์สูง คู่นี้จัดหนักสกอร์สูงได้เลยครับเพราะว่าเจอกันห้านัดหลังนะฮะสกอร์สูงทั้งหมดเลยครับ เตะมุมสูงก็จัดได้ครับนี่คือคู่ที่อ่าลองลิเวอร์พูลเบาๆนะฮะจัดสกอร์สูงแบบหนักๆเตะมุมสูงแบบหนักๆได้เลยครับน้าแมวฟันธง คู่ต่อมาฮะลีดส์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลคู่นี้แข่งกันสองทุ่มนะฮะอาร์เซนอลบุกไปได้เปรียบหนึ่ง stroke ลบสิบ ก็ลีดส์อันดับสิบห้าชนะสองเสมอสามแพ้สามในแปดเกมที่พวกเขาลงสนามไปฮะยิงสิบเอ็ดเสียสิบสอง นี่ก็ไม่ชนะในลีกมาห้าเกมติดต่อครับสามนัดล่าสุดนี้ก็คือการแพ้เบรนท์ฟอร์ด ที่ลอนดอนนะฮะ สองห้า เสมอกับแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์ ในบ้านตัวเองแล้วออกไปแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสอง ตัวเจ็บก็มีพอสมควรนะฮะสจวตดันลัตอาชีเกอาดัมฟอร์ชอเลโอเฮลเดโซลิสอ่า ส่วนตัวเขาทำที่ลงในวันนี้นะฮะก็จะเป็นโรดิโกโมเนโนนะฮะแจ็คแฮร์ริสันเบรนแดนแอรอนสันหลุยส์ซินิสเตล่าครับหน้าเดิมๆส่วนอาร์เซนอลเก้านัดพวกเขาชนะแปดแล้วก็แพ้หนึ่งยิงยี่สิบสามเลยฮะเสียไปสิบ นี่ชนะมาหกนัดรวดในทุกรายการนะสองเกมหลังก็คือการยิงลิเวอร์พูล สามสอง ที่ลอนดอน แล้วก็ออกไปชนะโบโดกลิมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะสมิธโลกับเอลเนนี่เจ็บก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าไม่ใช่อยู่ในกลุ่มตัวจริงอยู่แล้วนะฮะซินเชนโก้ลุ้นความฟิตถ้าเล่นไม่ได้ก็ ไม่หนักหนาสาหัสอะไรนะฮะ มีตัวอย่าง โทมิยาสึโยกมาเล่นได้นะครับก็ใช้กาเบรียลเชซุสโอเดกามาติเนลลี่โบโยซาก้านะฮะเป็นสี่ตัวรุกเหมือนเดิมครับมีปาเตกับกานิชาก้าคุม แดนกลางหนักแน่นมาก อาร์เซนอลเป็นทีมบู๊ล้างผลาญนะฮะยิงนัดละสามประตูมาตลอดเลยก่อนจะ เล่นบอลยุโรปเนี่ยนะ ส่วนลีดส์เกมรับธรรมดาเกินไปนั่นหมายว่าต้านไม่อยู่นะเราต่ออาร์เซนอลไปได้เลยครับผม คู่ที่สามฮะสองทุ่มเหมือนกันนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแมนยูต่อราคาวัดใจเลยครับครึ่งลูกลบห้าสี่ แมนยูอยู่ที่ห้านะฮะชนะห้าเสมอสามยังไม่อ่า ชนะห้าแพ้สามมันยังไม่เคยเสมอนะฮะยิงไปสิบสามเสียไปสิบห้าจากแปดนัด สามนัดรวดในทุกรายการนี่ก็ชนะมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการไปยิงโอมเนียนิโกเซีย สามสอง ที่ไซปรัสนะฮะ ไปยิงเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค สองหนึ่งนะและล่าสุดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดชนะโอโมเนียอีก หนึ่งศูนย์ แมตโทเมเน่ติดโทษแบนนะฮะฟันเดอร์เบก วานมิซาก้าแม็กควายพวกนี้ยังเจ็บอยู่ฮะมาร์คซิยาก็ต้องลุ้นความฟิต ก็ตัวรุกหนักหน่วงรุนแรงนะทั้งเอริกเซนบูโน่อันโตนี่โรนัลโดแรดฟอร์ดนะฮะ และมีกาเซมิโลคุมแดนกลางขณะที่นิวคาสเซิลนะอยู่ที่หก ชนะสามเสมอห้าแพ้หนึ่งนะยิงไปสิบเจ็ดเสียเก้า ก็ชนะมาสองนัดรวดสวยๆเลยนะครับพวกเขาชนะฟูลแลม สี่หนึ่ง ถึงถิ่นชนะเบรนท์ฟอร์ด ห้าหนึ่ง ในบ้านตัวเองนะฮะแต่ว่าพวกอีซักเชลวี่แมตต์ลิชชี่พวกนี้ยังเจ็บอยู่ฮะก็ใช้แนวรุกก็จะมีคาร์ลวิลสันอันเมลอนซังแม็กซิแมงนะวิลล็อกบูโน่กีมาเลสนี่ยืนตรงกลางเกมรุกดีด้วยกันทั้งคู่ฮะเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยูรูปเกมอาจจะไม่เนียบนักนะแต่ว่าคุณภาพนักเตะคุณภาพการเข้าทำยังดูดีกว่าฮะน่าจะบี้เข้าวินได้แบบทุลักทุเลนะ เราเชียร์แมนยูคู่ที่สี่ฮะแอสตันวิลล่ากับเชลซีเชลซีต่อครึ่งลูกฮะมากันสองทุ่มวิลล่าอันดับสิบหกนะฮะชนะสองเสมอสามแพ้สี่ยิงไปเจ็ดเสียสิบเอ็ดนะเกมรุกฝืด วิลล่านี่การเข้าทำฝืดมากนะฮะนี่ยังดีนะที่เกมรับเหนียวสี่นัดหลังเลยไม่แพ้ใครนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเสมอแมนซิตี้ในบ้าน หนึ่งหนึ่ง ชนะซาแธมป์ตันในบ้าน หนึ่งศูนย์ ไปเสมอลีด ศูนย์ศูนย์ ล่าสุดไปเยือนฟอเรสต์ก็เสมอเขา หนึ่งหนึ่ง แดนนี่อิงส์น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงบ้างนะฮะเอมิเลโนบวนเดียไบลี่นะฮะเจคอบแรมซี่จอห์นแม็กกินพวกนี้ฮะ ก็ถือว่ามีทีเด็ดพอตัวแต่ว่าใช้โอกาสเปลือง เชลซีฮะในลีกชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สองพวกเขาชนะมาสี่นัดติดต่อกันในทุกรายการนะไม่ว่าจะเป็นการไปยิงพาเลส สองหนึ่ง ชนะมิลานในบ้าน สามศูนย์ เปิดบ้านชนะวูฟ สามศูนย์ ล่าสุดบุกไปชนะอ่า ล่าสุดก็ชนะมิลานอีกฮะสองประตูต่อศูนย์ เชลซีกำลัง top form นะฮะดีทั้งรุกและรับฮะ สี่ตัวบนนี่น่ากลัวนะโอบาเมยอง ไคลฮาแวสลาฮิมสเตอร์ลิงเมสันเมาส์ครับเราจัดเชลซีได้เลยครับ <coughs> คู่ที่ห้าเป็นบอลเกาโชเซราอิตาลีนะครับนาโปลีกับโบโลญญา นาโปลีต่อลูกครึ่งครบสองลบห้าสี่ห้าทุ่มนาโปลีฮะหล่นมาอันดับสองหลังจากโดนอตาลันตาแซงไปเมื่อคืนนะ พวกเขาเก้านัดรวด ในทุกรายการที่ชนะหมดเลยฮะฟอร์มอย่างโหดจริงๆฮะยิงอาแจ็ค หกหนึ่ง ที่ฮอลแลนด์นะไปยิงเกโมเลเซ่ สี่หนึ่ง ล่าสุดยิงอาแจ็คอีก สี่สอง นำโดยคาวิชาคาวัตเคเลียนะฮะจันโคโมลัสปาโดลี่มาเตโอโปลิตาโนปิโอตอเซลินสกี้นะฮะโอซิมเฮนก็หายเจ็บมาเป็นตัวเลือกแล้วด้วยฮะส่วนโบโลญญาอันดับสิบเจ็ดติดโซนตกชั้นเลยครับไม่ชนะมาสามนัดติด พวกเขาแพ้เอมโปลีในบ้าน ศูนย์หนึ่ง แพ้ยูเว่ที่ตูรินนะฮะ ศูนย์สาม แล้วก็เสมอซามโดเรียในบ้านตัวเอง หนึ่งหนึ่งฮะที่สำคัญคือมาโกอาร์นาโตวิชฮะเจ็บต้องทดสอบความฟิตดูแล้วมีโอกาสเล่นไม่ได้ฮะกระจุกเลยฮะแบบนี้ฮะต่อนาโปลีไม่ต้องยั้งเลยฮะลุ้นเม็ดที่สองและสามไปคู่สุดท้ายครับเวโรนากับ เอซี มิลานมิลานบุกไปต่อลูกลบห้าสี่นะเวโรนาอันดับสิบแปด ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หกยิงไปแปดเสียสิบเจ็ดนี่ก็แพ้มาสี่นัดติดต่อกันครับก็คือการแพ้ลาซิโอ ศูนย์สอง ที่บ้านเขาออกไปแพ้ฟิออ ศูนย์สอง แพ้อูดดี้อูดิเนเซ่นะบ้านตัวเอง หนึ่งสอง แล้วออกไปแพ้ซาแลนิตาน่า หนึ่งสอง นำโมเรโตมาอองลี ในแดนหน้าส่วนมิลานอยู่ที่ห้าชนะหกเสมอสองแพ้หนึ่งยิงไปสิบแปดเสียเก้าครับพวกเขาชนะเอมโปลี สามหนึ่ง ถึงถิ่นนะแล้วก็เปิดบ้านชนะยูเว่อีก สองศูนย์ โอลิเวียชีลูราฟาเอลเลอาบาฮิมดีอาร์สนะอยู่กันครบมิลานเขี้ยวกว่ากระดูกแข็งกว่านะครับเกมแบบนี้ไม่ปล่อยให้พลาดแน่ต่อมิลานไปได้เลยครับ สรุปหกคู่ที่น้าแมวมั่นใจครับว่าจะหวานเจี๊ยบเหมือนอย่างเมื่อคืนนะฮะก็คือคู่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ครับขอเป็นสกอร์สูงแบบปรี๊ดเลยนะฮะคู่นี้นะฮะ คู่ลีดส์กับอาร์เซนอลเราต่ออาร์เซนอลนะลุ้นเม็ดที่สอง คู่แมนยูกับนิวคาสเซิลเราต่อแมนยูอะ ต่อเชลซีหนักๆได้ตัวฮะจะบุกไปชนะแอสตันวิลล่าแน่ ซัดนาโปลีเต็มๆฮะพวกเขาจะทุบโบโลญญาและเราอยู่ เอซีมิลานฮะจะบุกชนะเวโรนาครับขอให้มาหกตัวแบบเมื่อวานนะฮะพวกเราก็จะได้หวาน